สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ประโยคนี้ใครได้ยินก็สะดุ้ง เมญ่า ลั่นบอกหนิง ผัวที่ดีคือผัวใหม่ ก่อนเจอนางร้ายคนดังหลุดปากแซบ เมญ่า ลั่นกลางรายการ บอกหนิงปณิตา ผัวที่ดีคือผัวใหม่ ก่อนเจอนางร้ายคนดังหลุดปากแซบ ใครได้ยินต้องมีสะดุ้ง ยังคาราคาซังไม่จบสำหรับหนิงปณิตาที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาเปิดใจเรื่องสามี หลังมีข่าวกับผู้หญิง และสถานะล่าสุดกับสามีว่า แก้ไขปรับตัวกันมานาน การท้าหย่าสองฝ่ายทำมาตลอด ไม่คิดว่าเกิดจริง เซ็นเอกสารตามที่จินเสนอแล้ว รอแค่จินมาจัดการทางกฎหมาย เพราะเราจะไม่พูดกันด้วยปากเปล่า ขณะที่ล่าสุดจินได้เสนอข้อตกลงเพิ่มเติมให้ ว่าเพิ่มค่าสินไหมให้อีกทั้งหมด 10 ล้าน และจ่ายสินไหมรายเดือน เดือนละ 100,000 บาท ตลอดชีวิตของหนิง แต่ไปไปมามาหนิงรู้สึกว่าประมาณแบบนี้ พี่จินคงให้ไม่ได้ เพราะหนิงรู้ว่าพี่จินคงไม่มี หนิงขอทำเอกสารขึ้นมาใหม่ ขอเป็นเอกสารทางกฎหมายขึ้นมาใหม่ ได้ไหม ขอแค่บ้านที่อยู่ทุกวันนี้ กับค่าเล่าเรียนของลูกพอ แค่นี้พอให้ได้ไหม เกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้อยคำของหนิงปณิตาที่ได้พูดออกมาจนทำเอาหลายคนที่ได้ฟังถึงกับซูดปาก กับเทปการสัมภาษณ์เมญ่า นนทวัน ที่ควงสามีซาบิมาเผยเส้นทางความรัก 2 ปี จากเพื่อนเลื่อนมาเป็นแฟน ซึ่งในตอนหนึ่งเมญ่าบอกหนิงในตอนที่โดนถามคำถามว่า ดีใจที่เห็นเรามีความสุขกับชีวิตในการแต่งงานรอบใหม่ โดยเมญ่าหันหน้าไปทางหนิงก่อนจะบอกว่า ไม่ยากพี่ ผัวที่ดีคือผัวใหม่ อันนี้บอกไปถึงทุกคนนะคะ ผัวที่ดีคือผัวใหม่ค่ะ ด้านหนิงเองก็ได้หัวเราะออกมาก่อนจะบอกว่า ฉันยังไม่อยากหาผัวใหม่ เพราะฉันยังจัดการเรื่องเก่าไม่หมด ฉันเข็ดกับความรักแล้วค่ะ ด้านเมญ่าจึงพูดอีกว่า แม่รีบจัดการแล้ว move on ดูน้องก่อน แล้วแม่ยังแซบขนาดนี้ อย่างไรก็ตาม หนิงเองก็ได้พูดทิ้งท้ายว่า พี่ขอขอบคุณสำหรับรอยยิ้มนี้ ที่ทำให้พี่ขำมาอย่างเต็มๆในรอบหลายเดือน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ